พิธีทอดผ้าป่าธรรมชัย ส่วนต่อขยายสภาธรรมกายสากล วันอาทิตย์ที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย บุญยสถานศักดิ์สิทธิ์ งดงามเปี่ยมล้นด้วยมหาปิติ กับการรวมพลังแห่งศรัทธาของพุทธบริษัททั้งภายในและต่างประเทศ ร่วมสั่งสมมหาทานในพิธีทอดผ้าป่าธรรมชัย สร้างส่วนต่อขยายสภาธรรมกายสากล ไว้รองรับผู้มีบุญทั่วโลกได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อการเข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่งเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกอันแท้จริงของมวลมนุษยชาติ พิธีกรรมจัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ตามคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดปทุมธานี รวมใจพุทธบริษัทสร้างบุญใหญ่เพื่อผ่านพ้นวิกฤตด้วยบุญศักดิ์สิทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกช่วงเวลาในทุกย่างก้าว ปลาบปลื้มติดตรึงดวงใจ เมื่อได้น้อมอัญเชิญผ้าป่าธรรมชัยเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ภาพอันงดงามนี้บังเกิดขึ้นจากพลังใจที่กล้าแกร่งของคณะเจ้าภาพผู้มีบุญทั้งในและต่างประเทศ ทุกท่านคือยอดกัลยาณมิตรต้นบุญต้นแบบของชาวโลก มีหัวใจประดุจพระบรมโพธิสัตว์ที่ได้วางชีวิตเป็นเดิมพันก้าวทวนสวนกระแสวิกฤตเศรษฐกิจ นำทรัพย์ที่หามาได้โดยยาก ถวายเป็นมหาทานด้วยความโสมนัสยินดี เพื่อสืบสารงานพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ร่วมสร้างส่วนต่อขยายสภาธรรมกายสากล เชื่อมต่อดวงใจของชาวโลกสู่เส้นทางสายกลาง เส้นทางแห่งมรรคผลนิพพานตามคำสอนในพระพุทธศาสนา กระแสทานแห่งบุญติดตรึงสว่างไสวกลางดวงใจ เมื่อพุทธบริษัทได้หยุดใจเข้าสู่การเจริญสมาธิภาวนา ทับทวีดวงบุญให้ใสสว่าง พร้อมที่จะรองรับมหากุศล ซึ่งเป็นมหาทาน เพื่อฝ่าวิกฤตการณ์ด้วยความปีติในบุญ ในห้วงเวลาอันเป็นอุดมมงคล ท่านประธานบุญพิธีได้เป็นผู้แทนนำพุทธศาสนิกชนทั่วโลก กล่าวคำถวายผ้าป่า เพื่อสร้างส่วนต่อขยายสภาธรรมกายสากล มุ่งหมายขยายคำสอนในพระพุทธศาสนาให้กว้างไกล ตามปฏิปทาแห่งมหาปูชนียาจารย์ การทอดผ้าป่าถือเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ จัดเป็นสังฆทานคือทานที่ไม่จำเพาะเจาะจงต่อพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง แต่ถวายแด่หมู่สงฆ์เพื่อการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา สืบต่อคำสอนอันล้ำค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไว้เป็นที่พึ่งเพื่อนำมวลมนุษยชาติไปสู่หนทางที่ถูกต้องและดีงาม
อิทังวัฏถัง สัสสามิกัง ปังสุกุละจีวรัง ไมหังปาปุนาติ ผ้าปังสุกุลจีวร มีเจ้าของนี้ จงสำเร็จประโยชน์ แก่ข้าพเจ้า ในการบัดนี้
สาธุ
ตราบเท่าที่สภาธรรมกายสากลยังคงตั้งตระหง่านเป็นศรีสง่าแห่งพระพุทธศาสนา ย่อมเอื้อต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมของมหาชนทุกเพศทุกวัย ทุกเชื้อชาติ ได้น้อมนำใจสู่รัตนะภายใน คือพระธรรมกาย ซึ่งเป็นสรณะอันเที่ยงแท้ เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของชาวโลก